ห้อยบุญถึงครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมครับผม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับห้อย
เอ้มื้อนี้วันที่สิบครับผม
มาเจอกันที่ตลาดนัดโคกระบือ
ครับ ครับอำเภอบ้านเขว้าครับผม
จังหวัดชัยภูมิเอกลักษณ์เพิ่นคือพื้นสนามที่เป็นปูนเนาะ
พระล้านปูนครับผม
ฝนตกก็ได้ก็บ่ได้ย่านเนาะ
ครับครับครับ
กลับไป ที่นี่เพิ่นจะเอาหัวเอาควายไปถึงรถน้อยเนาะ
ครับผมครับ
ค่อยถึงพอรู้สาเหตุว่าไปอย่างเพิ่นค่อยเอาหัวเอาควายไปถึงรถตลาดเฮาอะตลาด
บ่อลง เออตลาดนี่เป็นประเพณีของเพิ่นครับเพราะว่าลงมามันมีปัญหาหนึ่ง งัวมันลงไปตำรถตำล่ากันแล้วมันมีปัญหาพิพาทกันหลายอย่างครับไปส้นกระจกรถแน่บางตัวมันก็ให้
พื้นที่มันแคบเนาะ
พื้นที่มันแคบครับผมมีส่วนครับ
พื้นที่มันแคบเพิ่นก็เลยเอาไปถึงรถกันเลยเป็นประเพณีเลย
ครับ เป็นประเพณีครับป้องกันอุบัติเหตุนำ ครับผม
แต่ว่าหม่องเอาลงก็มีน้อยเนาะบ้านเนาะ
ก็มีอยู่ครับครับ
บ้านหนองขามต้องลง
ครับหนองขามมีครับชัยภูมิฮอนมีหนองขามกับโล่งอยู่เจ้าโล่งกับโล่งเจ้าบ่โล่งก็เอาไว้บนรถที่เก่าครับ
ได้อันเดียวไม่ได้มื้อนะครับ
ครับได้แม่ลูกครับผม แม่ลูกผู้โคมหนึ่งครับแม่แดง
ลูกเป็นบักลาน้อยเนาะ
บักลาครับผม
ได้จากเดือนห้อย
ต้นนี้หาเดือนกว่าเกือบหกเดือนแล้วครับ
เมียเขานี่หัวโล้นเนาะ
ลูกแรกครับเขาเรียบร้อยครับ
ลูกแรกตอนนี้ท้องนี่ยังครับ
เดือนเจ็ดมือครับผม
ผู้ใดครับในท้องนะ
อันนี้พ่อบ้านครับพ่อไอ้แดงนี่แหละครับผม
อ๋อ
ครับพ่อเดียวกันเลยครับ
ร้อยสามสิบพอได้แล้วครับสูงเนาะ
ครับร้อยสามสิบบวกครับ
ค่อยถึงเปิดอะไรครับเนี่ย
ผมเปิดไว้สี่สิบแปดห้าร้อยครับผม
ต่อรองเลยเนาะ
ต่อรองกันได้ครับ
เป็นราคาลงตรงนะครับราคาเนี่ยบ่ไกลหลาย
ครับผม ครับครับ
สองตัวนี้เพื่ออะไรครับเนี่ย
อันนี้แม่นางครับผมแม่สาวครับเนี่ย
เอาหนังเขาก่อน
นางเท่านี่เป็นลูกพริกแดงครับผม มีใบมีหลอดครับผมเนี่ย หนังหนาซาใหญ่ดี
ครับ
ครับ
ก็ได้ห้อยว่าไว้หนังเขาหน่อยครับ
ผมเปิดไว้สามสิบสองห้าร้อยครับผมหน้าตาดีนิสัยเชื่องครับ
หัวสาวไปเลี้ยงครับเนี่ย
ครับหนังหนาซาใหญ่ดีครับคุณดี
คุณ คุณรถดีเยอะ
ครับ
อันเขาน้อยอยู่นั่นนะครับเพื่อนนั่น
เอาหน่อยตัวตัวแม่นางเนี่ยผมเปิดไว้สิบสี่ครับราคาหมื่นสี่พันต่อรองกันได้ครับหนังหนาคือกัน
อันนี้สำหรับผู้ทุนผู้หลายเนาะ
ครับผมแมนครับ
เอาพี่น้องไปโทรหาเราค่อยพูดถึง เบอร์ติดต่อครับ
เบอร์ติดต่อกับศูนย์หกสาม
ครับ
เจ็ดแปดศูนย์ สองแปดสี่หนึ่งครับผมแล้วก็อีกเบอร์นึงก็ศูนย์แปดห้าหกสามเจ็ดหกเก้าห้าหนึ่งครับผมหมอครับ
ครับเอาพี่น้องได้หมอไปเลี้ยงไปเจ้าหาห้อยบุญถึงนะครับเด้อ
ครับช่วงนี้มันถือกะพากันเข้ามาซื้อเก็บไว้นะครับเด้อราคาเบาลงหลายอยู่ครับ
เพื่อจะได้มันขึ้นน้อยเนาะ
ครับผมซื้อดักไว้เพื่อราคามันขึ้นก็จะได้กำไรได้ค่างามๆครับมันบ่ขายก็จะได้ของคุณภาพไปเลี้ยงในราคาถูกครับผม
พี่น้องอยากไปเบิ่งของจริงก็ตลาดเพิ่นอยู่ติดถนนดำนะครับเข้าง่ายออกง่าย
ครับผม
เยี่ยมกับปั๊มปตทเนาะ
ครับประมาณสองร้อยเมตรออกจากปตทมาครับผม
ครับก่อนที่ค่อยปั่นข่าวถ้ามาจากตัวจังหวัดก็ประมาณจากหกกิโลแหละครับ
อ่ะครับผมแมนครับ
เข้าง่ายออกง่าย มันหมานเอาไว้ได้ขอบคุณหลาย
ครับผมขอบคุณครับคุณหมอครับผม
ขอบคุณหลาย เดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสายหูอีกสองตัวนะครับอันนี้เป็นหัวงามมาจากขนมบัวแดงเนาะ
ครับผม
ห้อยคำพ้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ เอาห้อยคำพ้องบักหลาตัวนี้กันฟังเขาเนี่ย เขาเป็นลูกผู้ใดครับเนี่ย
ตัวนี้ลูกแดงมหาการครับ
แดงมหาการ
ครับ
อายุเราได้ครับ
อายุได้ประมาณปี ปีเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
ความสูงเราครับห้อย
ความสูงร้อยสามสิบห้าแล้วครับ
แม่ได้ครับขอลูกประวัติแม่ครับ
แม่ลูกลูกแม่แดงกาฬสินธุ์ครับ
โอแดงกาฬสินธุ์
ครับ
เอกสารเดี๋ยวอยู่บ่ครับ
บ่ได้มาเขาอยู่กันเอามีอยู่ครับอยู่มันเป็น ฟาร์มของพอใจฟาร์มครับ
อ๋อ
เป็นฟาร์มเขาครับ
เป็นหัวฟาร์ม
ครับ
ห้อยเราไปห้อยไปถอดมาเนาะ
ครับ
หล่อเนาะห้อยเนาะ ก็พร้อมมาเท่าไหร่ครับบักลา
อันไหนครับ
ลูกเนี่ย บักลาเนี่ยราคาปลาเท่าไหร่
ราคาดิห้องไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
ตามตลาดเนาะห้อยเนาะ
ครับตามตลาดครับราคาห้องครับต่อรองได้ครับ
ตามตลาดตามกระแสยังต่อได้อีกสิครับ
ครับผม ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีก
ครับ
คันบ่ไก่ก็ไปส่งให้เนาะห้อยเนาะ
ส่งได้ครับ
ครับคันไก่หลายค่อยว่ากัน
ครับ
พี่น้องเอาใส่อยากได้ใส่หูเด้อครับค่อยโทรหาเราจะได้ขอเบอร์เอ้าบักลาอีกตัวนึง ตัวนี้คือยังยืนงามใช่ห้อยลูกผู้ใดครับนะ
ตัวนั้นยืนงามครับตัวนั้นโมหูพอครับแม่ซื้อแยกจากแม่เขามาแล้วครับ
โอ้ อายุเราได้ครับ
อายุก็ ปีห้าเดือนแล้วครับตัวนั้นครับ
ที่เป็น
ครับลุ้นตัวนี้อยู่ครับ
น้องตัวนี้เนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งทุกคนบักลาในสวัสดิ์ยาวกว่านี้บ่ มันเป็นพ่อเด้อนี่แม่ห้อยเบิ่งแล้ว
ครับ
วัวไทย ความสูงแล้วเท่าไหร่ห้อยกำพองว่า
สูงกับที่พอๆกับตัวนั้นแหละครับร้อยสามสิบห้าครับ
มองว่าได้ครับ
ว่าซ้ำกันแล้วครับ
ถ้าพี่น้องยกคู่กับรถไถลายอยู่
รถหลายๆอยู่ครับรถอยู่ครับ
เบอร์ติดต่อกับห้อยคำพองครับ
ศูนย์แปดสองครับหนึ่งสามหนึ่งสี่เก้าเจ็ดสี่ครับ
ห้อยคำพองเรามาจากหนองบัวแดง
ครับหนองบัวแดง
เดี๋ยวถ้าพี่น้องเพิ่นอยากไปเบิ่งของจริงเบิ่งที่รถบ่สะดวกเนาะเบิ่งบ่ละเอียด
ครับผม ครับ
บ้านห้อยอยู่บ้านใดครับ
อยู่กุดชุมแสงครับตำบลกุดชุมแสงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิครับ
ปักหมุดไปเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ครับเขาออกสะดวกด้วยครับบ้านเราอ่ะติดถนนดำ
ครับ ครับ
พี่น้องอย่าได้ค่อยโทรหาเรามื้อนี้ให้หมานได้ห้อยเด้อ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับห้อยคำพองนะครับเรามาจากหนองบัวแดง บักลานี่บ่ได้สนเขาตีห้อย
บัวครับ
ดูได้ครับคนนี้เขาเป็นเมาแล้ว พ่อป่องสวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีเช้ามื้อนี้พ่อป่องหนึ่งหัวใหญ่มาหนึ่งโคมนะพ่อเนาะ
ครับครับครับหนึ่งคม
เป็นสายหูด้วยนะพ่อ
สายหูด้วย
เอาเขามาคุยเรื่องแม่เขาก่อน
เออ
ได้ลูกจากโตแล้วครับ
ลูกอ่ะได้สองตัวแล้วครับ
ตอนนี้ได้พ่อ
ตอนนี้ได้สามเนี่ย ตัวที่สาม
ในท้องได้จากเดือนแล้วตัวที่สามมันบอกครับ
ยังยังไม่ได้ทับ
พอยังไม่ทับแต่
ครับ
ถ้าเราจะไปตัวที่สามเนาะ
ครับ
ความสูงพ่อป่อง
สิบ่ได้อยู่หรือร้อยห้าสิบอ่ะ
แต่ว่าเครื่องอะพอดำนะพ่อเนาะเครื่องพอดำ
ครับ
แต่ว่าตัวใหญ่ดีเลยครับเนี่ยลูกนี่ลูกสาวลูกชายลูกชาย
ครับ ลูกสาวครับ
ก็ยังเดือนแล้วพ่อลูกสาวเขานะครับ
มันได้ มันได้สองเดือนกว่าสิฮะ ได้สองเดือนกว่า
เป็นลูกผู้ใดพ่อ
ลูกตัวนี้มันลูกวิโก้
ลูกโก้
ครับ
พอเรามีเอกสารนะครับ
เอกสารมีอยู่ เออดวงตะวันจ้ะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อลูกดวงตะวัน
ครับลูกดวงตะวัน
พ่อป่องนี่ที่ตาม ผมนี่พ่อป่องว่าเท่าไหร่ครับ
เอาบ่ว่าอะไรหรอกครับว่าหกสิบเจ็ด
เป็นราคาล้มทรงนะพ่อเนาะ
ครับ
พี่น้องผู้ใดมักหัวใส่หูเด้อครับเด้อ
อ่า
นะครับมักหัวใหญ่
ใหญ่พอดอกของสั่งดี
แม่นครับค่อยๆโทรหาพ่อป่องพ่อเบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์เก้าหนึ่ง สามสามสี่ ห้าหนึ่งสามเจ็ด
พ่อป่อง
ครับพ่อป่อง
บ้านหนองบัวขาวครับ
บ้านหนองบัวขาว
ถ้าพี่น้องอยากมาเบิ้งของจริงค่อยมาเบิ้ง บ้านพ่อเราก็ได้นะครับ
ครับ
คือค่อยโทรหาเราได้ครับเด้อ งามอยู่นะพ่อนะลูกเขาเนาะ
ครับงามอยู่ แค่สีนี่ก็สิเข้มขึ้นเรื่อยๆหรอก
ใหญ่ขึ้นเขาจะเข้มพ่อเนาะ
ครับเข้ม
พี่น้องไปโทรหาพ่อป่องเหรอ
ครับผู้ใดสนใจก็โทรมาครับ
ลูกสาวเลยครับเด้อ
อืมเรื่องซื้อเรื่องขายก็คุยกันได้
เสียเสถียรครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ได้มาหลายตัวป่ะครับมื่อนี้
ได้มาหาตัวสี่ตัวหาตัวแล้วครับ
เอานำเสนอตัวไหนก่อนครับเสีย
ครับอีตัวนี้แหละอีลูกซีไว้ครับ
ตัวดังๆเนี่ยนะ
ครับดังๆครับ
เป็นกัวสาวดีครับ
ครับผมเป็นงัวสาว
เขาขึ้นหรือยังเสีย
บ่ทันได้ขึ้นครับเนี่ยน้องติดต่อกัน
ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ประมาณร้อยสี่บ่ขาดหรอกครับ
เสียเปิดไว้เท่าไหร่เสียเสถียร
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดครับ
ราคารถลงแล้วกันบ่ไกลนะครับเนาะ
ครับ ครับผม งาม
ดำนะครับ
บ่มีตำหนิดอกครับ
มาเอาบักหลาน้อยอยู่ไหนเสียมา บักหลาน้อยอยู่ทางเราเนี่ย
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
อ๋อนี่เปิดเป็นโค้มบ่ครับ
ครับเปิดเป็นโคม
อันนี้คือแม่เขาเนาะ
ครับผม
ลูกนี่เป็นบักหลาได้อย่างเดียวเนาะลูกเนาะเป็นคน
ลูกก็ประมาณหกเดือนครับ
ตอนนี้ท้องหรือยังครับ
ยังครับ มันขึ้นแล้วแต่เขาบ่ได้ทับ
อ๋อเท่าไหร่ครับครบนะเจ็ด
โคมนี่ห้องไว้สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าสองโตสามห้าได้ครับเด้ออันนี้หัวสาว
ครับผม ครับหัวสาว
นั่งเหลืองหัวสาวนี่ เจ็ดเดือนแล้วครับ
ก็สิอยู่ประมาณปี
อืม
กว่าๆนี่แหละครับ
หัวรุ่นนะครับนั่งเหลืองเนี่ย
ครับหัวโล้นครับ
เสียเปิดเท่าไหร่ครับนั่งเหลือง
เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ
เปิดได้หมื่นเจ็ด
ครับผม
ตามคุณภาพเนาะ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
แน่จำไม่ได้อีกเหรอ เป็นที่ว่าผม
ออกบ้านจากหมอมือเนี่ย
มื่อนี้ออกมาตีสี่ครับ
อีซี่ มื่อไปชุ่มแพ้บ่ครับ
ไปอยู่ครับเดี๋ยวคุ้ยไป
อืมค่อยงามเจ๋งค่อย
คุ้ยก็เป็นคุ้ยแม่ม่านก็งามอยู่
ครับ พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงยังค่อยโทรหาห้อยเสถียรเรามาจากหนองบัวแดงนะครับ หาเห็นบ่ครับเบอร์ ศูนย์ครับ
ศูนย์แปดสอง
ครับ
สองสองเก้า แปดหกแปดสอง
ห้อยเสถียร
ห้อยเสถียรหนองบัวแดงครับ
มันหมานนะห้อยเด้อมันหมาน
ครับครับผม
ไอ้ตีบัดดีนะครับ
ครับผม
ได้หัวใหญ่มาสองตัวนะมือเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยเอาห้อยตีตัวนี้ ตัวนี้สิ มาทอดบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้ทับทับไปเดือนหนึ่งครับ
ได้เดี๋ยวนึงแล้ว
ครับผม
ครับไอ้พ่อคุ้มฟูงสิครับ
บอทับหลอดครับ
ครับหลอด
ครับ
เพราะรู้จะซื้อแล้วบ่
มันน่าจะทับ ทับมัน อย่างวะเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้เอาใบมา
ทับสติงเล่ครับตัวนี้
อ๋อถ้าถึงเนี้ย
ครับ
พูดถึงรสสดเนาะให้ให้ตีเนาะได้ความสดได้รูปร่างอีหลาเนี่ย
ครับผม ครับ
ครับสูงที่ร้อยแบบเม่นหาพุ่นบ่
ครับประมาณนั้น
ห้อยตีว่าเท่าไหร่
ตัวนี้ผมว่าสามหมื่นเจ็ดพันหา
ต่อรองกันเนาะราคานี้เนาะ
ครับผมครับ
เครื่องดำ ว่านี่นี่ก็ของเขาก็ ตัวใหญ่ได้ห้อยตัวใหญ่เด้อ
ตัวนี้ราคาเดียวกันตัวนี้พระท่านได้ทับครับ
ตัวนี้ท้องว่าง
ครับผม
ตัวนี้พานจากตัวแล้วลูกกับห้อยตี
สามครับ
สาม
ครับ
พี่น้องจะได้คนใหญ่ไปเลี้ยงนะครับ ที่ไหน ห้อยตีไอ้ไว้หลานนั้นสวยเนาะห้อยเนาะ
ครับผม
หลานนั้นสวย
ครับ
ห้อยตีไอ้ เอาเบอร์ติดต่อเนี่ยพี่น้องได้ไปเลี้ยง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดหกศูนย์
ครับ
หนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ
ไอตีเราไม่อยากจะเป็นหลักได้ครับ
ครับ ตรงนี้
ได้ไปเลี้ยง
อันนั้นตัวละพอหมื่นกว่าครับนั่น
ได้ง้อมาอีกก็ ไปเบิ่งว่าสาวน้ำเรา
นี่ครับอืม
โอ้เรามาอีกคันนึง
อันนี้งวผู้น้อย
หลายเท่าไหร่ห้อยตีง้อผูน้อยนะ
งวผู้น้อยตัวละเจ็ดพันห้าครับ
ตัวละเจ็ดพันห้า
ครับ สามตัว
ถ้าพี่น้องอยากได้แต่ว่าบ่ไกลหลายนี่ไปส่งได้จากกิโล
ห้าสิบโลครับ
ห้าสิบโลเลยเนาะง้อน้อยเนาะ
ครับผมครับ
ตัวละประมาณเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวละเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าน้อยเด้อ
ครับ ก็น้อยตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
ตัวละหมื่นกว่าบาทเอาพี่น้องอยากได้ไปคุณไปได้คอก
ครับ
ห้อยตีเลยครับเด้อมีคันนึงเตี้ย
ครับ
เอาแบบปะ
ได้สามตัวดิ
ตัวใหญ่ดิครับ
นี่ครับ
โอ้โอ้คันนี้
ครับ
อันนี้ก็เป็นงัว
เมื่อสาว
ลูกศูนย์น้อยตีเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้ลูกซีไว้ครับไม่ได้ไม่ได้เฮ็ดเขาครับตัวนี้
เออแต่ว่าตัวนี้
ครับ
หน่วยการแล้วดีแล้วสดเนาะ
ครับ
เอาให้ตีตัวนี้ก่อนตัวลิ้มได้เท่าไหร่นะ ตัวน้อยนะ
ตัวน้อยหมื่นสองกับตัวผู้
บักหลาตัวผู้เอาลูกซีวายเลยครับ
ครับ ตัวนี้ว่ายี่สิบเจ็ดครับ
อืมแต่ว่าเขาบริเหตุได้ครับเด้อ
ครับผม
ลูกซีวายเนื้อหนังดีเอานอนที่ไหนสะ
ครับ ครับ ตัวผู้น้อยแล้วครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
แปดพันห้าครับ
โอ้ยราคาวัดคอดหมื่น อันนี้ได้ครับหนังนี่เด้อหนังหนาเด่นนิดนึงนะ
ผู้นี้ว่าตัวนี้ว่ายี่มาห้าร้อยครับ
ครับอีนางนวลได้ครับ
ตัวนั้นว่ายี่หกครับ
มีหก
สองหมื่นหก
ครับเป็นงัวสาวงัวรุ่นนะครับเด้อพี่น้องได้ไปไว้ในคอกไปโทรหาหอยตี
ครับผม ครับผม
เบอร์อีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหกศูนย์หนึ่งสองหนึ่งเก้าครับ
ครับ หอยตีจากตลาด
ครับผม
มันหมันหอยตีเด้อขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย
ครับผมขอบคุณครับครับผมครับ
พ่อสิทธิ์ครับ
ครับ
เรื่องงัวงามมาหลายตัวมาแล้วเนาะเอาสองตัวนี้ก่อน
เรียกว่า สองตัวสี่ตัวครับ
สองคัน เอาหนังนี้ก่อนหนังติดในกระบะนะ
แม่ม่านตัวเนี่ย แม่ท้องตัวเนี่ย
ท้องจาก จากเดือนแล้วครับ
สี่เหรียญกว่า
ผู้ใดครับในท้องนะ
ครับพอบ้าน
ออกบ้านความสูงเท่าไหร่ห้อยสิทธิ์
จากผลบ้านได้วัด
แดงดีเนาะ สะอาดสะอ้านดีเท่าไหร่ครับหมองว่า
วัดสองหมื่นเจ็ด เก้าเจ็ด
สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
โอ้ราคาพอฟังของเราเด้อครับร้อยสามสิบพอได้อยู่เอามาเบิ่งว่า
ว่างนี่เลย
สาวหัวงามเนี่ยหนังนี่หัวโล้น
นี่นี่สี่หมื่นกว่า
สี่หมื่นกว่าแดงดีของเราเด้อครับเด้อเนี่ย
นี่นี่สี่หมื่นเจ็ดนี่นี่
สี่หมื่นเจ็ดพัน สูงที่บักร้อยสี่สิบห้าขึ้นพุ่นแล้ววะนะ
ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับ
ตอนนั้น มีอาการติดสัตว์แล้วบ่ล่ะครับ
ย่างย่างครับสาวอยู่
ยังน้อยยังเป็นงัวสาวอยู่
สาวจริงจริงอยู่
แต่ว่าแดงดีทั้งคู่แข้งขาเหยียดดีครับไอ้อีกฝั่งนึงเป็นงัวสาว
<coughs> ว่างนี่สาวน้อยๆนี่
สาวน้อยหัวออกทุนเหลืองๆ
ตัวละสองหมื่นสี่มู่นี่
ตัวละสองหมื่นสี่เบิ้งตัวนึงแล้วตัวนึงเลยเนาะ
แมน
ใกล้เคียงกัน
ราคาเดียวกัน เป็นงัวเหลียงงัวเอ้าลกลก
ลุกละไปนอนต่อแล้ว
ตานอน
ก็เป็นดอกห้อยอ่ะเบิ้งตัวนั่นกันดอกครับใกล้เคียงกัน
ครับ
บ่ได้มีตำหนิเนาะ
ครับ
มาห้อยสิทธิ์เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
สองเก้า สามสามสี่เจ็ดหนึ่ง
พี่น้องอย่าได้งัวงามไปเลี้ยงนะครับเด้อห้อยสิทธิ์เราจะเน้นงัวงามนะครับงัวงามงัวรุ่นงัวสาว
ครับ
พี่น้องก็ค่อยโทรหาเรา
มีตำหนิรับประกันทุกอย่าง
ครับรับประกันคืนเลยทุกอย่าง เดี๋ยวคืนพร้อม
ตำหนิรับคืน
อันนี้หนังเหลืองนะครับทั้งสองตัว ที่ลานนี่นอน
นี่นี่นี่หนังดีกว่าอีนั่น
อ๋อเดี๋ยวผมมาเบิ่งพี่ก่อน เนื้อหนังดีจังห้อยละว่าล่ะครับหัวสาว อ่ะต่อแล้วครับ พอดีมาเจอห้อยลืมอยู่กลางตลาด เราได้มาหกล้อหนึ่งครับมีตัวใหญ่เนาะของเจ้าเนาะห้อยเนาะ ห้อยลืมไปตัวใหญ่ๆก็มูหน่อยไหม
ลูกแดงเศรษฐีครับลูกแดงเศรษฐี
แดงเศรษฐี
งอแยกงอแยกลูก
เขา เขาได้ท้องหรือยังตอนนี้ครับ
ยังยังยัง
ได้ลูกจากตัวแล้วครับ
ได้ลูกสองตัว
ร้อยเท่าไรร้อยบักห้าสิบห้าขึ้นผมบอกถึงร้อยหกสิบ
ประมาณพุ่นแล้วร้อยห้าร้อยห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ดบวกแล้วปะ
น้องแดงนะครับ
อืม
ค่อยลืมว่าเท่าไรน้องแดงใหญ่เนาะ
สี่สิบเจ็ดเนาะ
สี่หมื่นเจ็ดพัน
แม่นเพียต่อเพียร้องนะแม่นแม่นขายเฉียดเฉียดเนี่ย
ตัวใหญ่ๆนะดีครับ โอ้
แต่ว่าหัวมันมันมันมีลูกอยู่ผมซื้อลูกกันมาแล้วเรามันทับแล้วมันกั้นอยู่สามเดือนแล้วที่นี่ เอาไปตรวจท้องแล้วมันบ่บ่นั่นเขาเลยขายมาให้
โอ้เขาได้ขายคือได้เสียตีเป็นราคาเงินเนี่ย
ครับ เขาตีเป็นราคาเฉียดเนี่ยแหละ
ตอนนี้ก็ว่างอยู่บ่ท้องนะครับ
หัวหัวเสียว่างอยู่ครับ
ว่างอยู่สี่หมื่นเจ็ดนะครับเดี๋ยวพอดีเบิ่งหน้าฟังพูดเอาหนังหูยาวตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ขายแล้วครับ
ขายแล้ว
ขายแล้วสองหมื่นห้า
ฮะ
สองหมื่นห้าทับแบงค์ชาติวันที่แปด
แต่ว่าตีเป็นงัวเนื้อเลย
ตีเป็นงัวโค้งเหรอครับ
ตีเป็นงัวซากงัวโค้ง
ครับผสมผสมแบงค์ชาติวันที่แปดน่ะมันขึ้น
สองตัวน้อยๆเด้นี่บักลาสองตัวทั้งหน้านี่เอา
โอ้คู่นี้สามหมื่นกว่า
รายละหมื่นห้า หมื่นหก
สามหมื่นห้า
เออโอ้สามหมื่นกว่า
สามหมื่นห้า
ต่อได้อีกเลยครับเด้อ
แมนธรรมดาราคาก็ขยับได้นิดน้อยแล้วเนาะ
มาเบิ่ง ตามตลาดเนาะช่วงไหนว่าตลาดไหนครับเอ้าท้ายบักลาตัวนี้
อืมครับแมน ราคาเดียวกันครับราคาเดียวกันราคาหมื่นหมื่นแปดพันห้าร้อย
หมื่นหมื่นกว่าบาท เอาอีหลาตัวเมียตัวนั้นเหลืองๆนะฟังนั่นนะ
อี อีตัวเหลียงหมื่นห้าพันครับ
หมื่นหมื่นกับห้าพัน
หมื่นห้าพัน
ห้อยลืมมาจากเนินสง่าเลยครับ มาห้อยลืมเบอร์ติดต่อเพราะพี่น้องจะได้ไปเลี้ยงครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์ สองพัน
สองพันหนึ่งสองเก้า
ห้อยลืม
ครับห้อยเหลือมเนินสง่าฟาร์มเจ้าของแบงค์ชาติครับ
ครับ
อืม
อ่ะมันมันได้ห้อยเด้อมัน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 
ครับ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 ขอบคุณครับผม
ตัวใหญ่บ่ครับเนาะโอ้ตัวใหญ่แท้เลยครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้มาหลายบ่มื้อเนี่ยพ่อ
ได้มือเนี่ยได้มาหกล้อหนึ่ง
รอหนึ่ง
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งครับพี่
หกล้อหนึ่ง
อ๋อเด็กมีทั้งแดงทั้งขาวน้ำมันนะพ่อเนาะ
ครับชุดแดง ไปไปลูกไปไปเอออย่าไป
แต่ว่าแดงแดงหลายกว่า
ครับแดงลายกัวขาวอยู่
เน้นเป็นหัวนุ่มหัวสาว
แม่นครับเนี่ยเป็นงัวนมงัวสาว
ประมาณ ครับ นกผูเนี่ยก็มีได้ครับบนน่ะ
เอองัวผูน้อยมีตัวเดียวครับ
เออพวกผูน้อยเท่าราคาเท่าไหร่นะพ่อ
งัวผูน้อยราคาแล้ว หมื่นห้าพันกว่าบาท
หมื่นห้าพันกว่าบาท
แม่น
สูงสุดที่ไหนหัวสาวเนี่ย
สูงสุดงัวสาวมูนี่ก็มูหาตัวนี่ก็ว่าเดี๋ยวน้ำคนนี่รายละหมื่นห้าแต่เนี่ยนะ
โอ
เนี่ยชุด้แดงเนี่ยหาตัวนะมีแต่งัวสาว
ย ไปเบิ่ง บ่ฮอดสองจากตัวเนาะอยู่ไหนเนาะ
บ่บ่ครับบ่มีสองมีตัวเดียวตัวใหญ่ตัวไทยเดี๋ยวครับ
เออตัวท้ายกระบะผมจะวนในเบิ่งอยู่
ครับครับ
ครับ พี่น้องจะได้ไปขุนไปเลี้ยง ค่อยมาเบิ่งน้ำด้วยครับพ่อสมานหรือถ้าบ่สะดวกไกลเบิ่งบ้านนะพ่อเนาะ
ครับแม่นครับ ครับผมครับครับ
มันหลายโตครับมื่อเนี่ยภาพรวมคือสูงสุดก็แค่สองหมื่น
ครับหลายตัว แม่นครับ
ตามสุดก็หมื่นกว่าบาท
แม่นครับ
พ่อเบอร์โทรเนี่ย
โอ้ เบอร์โทร
พ่อระวังหัวมันเหี่ยวไปเขาด้วย
มันระวังยากยากวะ โอ้
ครับ
ครับ
เกี่ยวใส่
ครับ
เบอร์คุณพ่อสมาน
ครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด สองสามแปดเก้าสองห้าสอง
ครับ
ส่วนเบอร์ที่มีไลน์นะครับศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ด สามสี่สามห้า
ครับ
นี่นะครับ มันมานะพ่อเด้อ
ครับผมครับ
พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งแล้วครับ
ครับครับ
ตัวนี้บ่พ่อสมานตัวใหญ่กว่าหมูตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าหมู
ตัวนี้สองหมื่นกว่าครับ
เออสองหมื่นกว่าตัวเดียวนี้ได้ครับ
ครับครับตัวเดียว สองหมื่นเจ็ดครับ
จากเราเจ้าอ่ะเสียมาดครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้สักวันพุธเสียมาดเนาะ
ครับผม
แต่แม่โตครับมื่อน่ะ
นี่ตัวผู้สองตัวนะครับ
โอ้หัวใหญ่มื่อน่ะ
ครับ
ไอ้หัวใหญ่ เอาไปจังไหนเนาะห้อยเสียมาดได้สองตัวนะเอาไปคุณจ้ะ
ไปคุณครับไปคุณเข้าคุณ
อืม
สำหรับเข้าคุณ
ว่าจังไหนเสียมาดใช่ไหมถามเลย
คู่นี้เปิดไว้เจ็ด หกหมื่นเจ็ดพัน
ตัวละสามหมื่นกว่า
ครับผมตัวละสามหมื่นกว่าต่อรองได้ครับ
เนื้อหนังแน่น
ฮะ ครับ
เนื้อหนังแน่นปึ๊กนะเสียมาดเนาะ
ครับเนียนอยู่ตัวนี้คุ้มฝูงได้อยู่ครับเนี่ย
แต่เบิ่งหลัก
ตัวนี้คุ้มฝูงได้
เออราคาแล้วดี
ครับ ตัวหล่อ
ขอบคุณหลาย เสียมาดเรา อนุเคราะห์และเอื้อเฟื้อนะครับเด้อ ขอบคุณหลายเสียมาดเด้อ
ครับผมครับผม
เอาไปได้ขายคล่องๆอ่าเท่าไหร่ก็หกหมื่นเท่าไหร่ก็
หกหมื่นเจ็ดพันครับ
หมื่นเจ็ดพันเป็นว่าผู้ทั้งคู่นะครับ
ครับ ครับผม
บักหลาจะนี่แล้วว่าคุ้มฝูงได้ไหมท่าน
คุ้มฝูงได้อยู่ครับตัวนะครับ
ใครงามเนาะเสียมาดนั่นแหละเนาะ
ครับ
ใครดีใครงาม
ยังไม่ได้แต่งเพศแต่งอย่างเธอดอก
กับอันบริเอ
ครับมันไม่ได้เอะ
อายุประมาณจะปีเสียมาด
เอาหัวมันเห็นหน้าน้องเหรอครับ
อืม
ครับ ที่ปีปีครับปีปีครัวอยู่ครับ
กำลังฝึกครับเนาะ กำลังฝึกครับ
ครับหัวมันเห็นหน้าน้องหมดแล้ว
ใส่ตัวใดของเจ้าอีกอะ
ตัวนั่นนี่ครับครับ
ตัวแดง อันนี้ว่าแดงไง อันนี้ว่าสาวด้วยเนี่ยเสียมาด
ครับหัวสาวครับ
ก็จะมีอาการติดสัตว์นะครับ
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ความสูงเราได้สามารถ
สูงประมาณเมตรสี่สิบฟุตแล้วครับ
แข้งขาเราสูงดีเนาะ
ครับผม
เอาไปเลี้ยงนะครับ
สำหรับงัวเลี้ยงครับ ราคาไว้ห้องไว้ยี่หก
เครื่องดำ
ครับผม
หางดี
เขาบอกไก่ส่งฟรี ครับ
หน้าแล้วดีนะครับเนี่ย
ครับหน้าหวานอยู่หน้าทางดังคม
น้ำเจ้าของว่า น้ำเจ้าของ เบอร์เดียวครับเสียมาศ
เบิดแล้วครับเบิดแล้ว
เบอร์ติดต่อครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
ห้าศูนย์ห้าสองหกเก้าหกครับ
เสียมาศนะครับหรือว่าถ้าพี่น้องอยากมาเบิ้งของจริงมาเจอเสียมาศที่ตลาดบ้านเขว้าทุกวันพุธกับวันเสาร์
ครับผม
นะครับทุกวันจันทร์ไปเจอเราอยู่บ้านหนองขาม
ครับ
เมื่อนี้มันหมายนะเสียมาศเด้อ
ครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ